ผักกูดญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่ได้เอาไว้กินอย่างเดียวนะคะเรื่องนี้โบก็เพิ่งรู้เหมือนกันค่ะ
เรื่อง
ตอนไปเที่ยวหมู่บ้านพื้นเมืองฮิดะโบพาทุกคนไปชมด้วยกันดูว่าผักกูดญี่ปุ่นหรือว่าวาราบิเขาทำอะไรได้บ้าง
เดี๋ยว ไปดู
วาราบิเนี่ยเขาเป็นพืชตระกูลเฟิร์นค่ะเขาจะมีแป้งเก็บสะสมไว้ที่รากเพื่อเป็นเสบียงฉุกเฉินไว้กินเองตอนหน้าหนาว
ว่าง เขา เพื่อ
เอาไว้ใช้สร้างร่างใหม่ตอนฤดูใบไม้ผลิค่ะช่วงฤดูหนาวใบและลำต้นส่วนเหนือดินของวาราบิจะเหี่ยวแห้งและตายไปแต่ส่วนรากและยังมีชีวิตอยู่ได้โดยการใช้พลังงานจากแป้งที่สะสมไว้ที่รากค่ะพอฤดูใบไม้ผลิวาราบิก็จะแตกยอดอ่อนโดยใช้พลังงานมาจากแป้งในรากที่สะสมเอาไว้ตั้งแต่ช่วงปีก่อนแป้งวาราบิมีการนำมาทำขนมวาราบิโมจิมีความเหนียวนุ่มยืดหยุ่นและละลายในปากแป้งวาราบิแท้จะมีสีน้ำตาลค่ะวิธีการสกัดแป้งก็คือรากวาราบิในช่วงหน้าหนาวเพราะเป็นช่วงที่มีแป้งสะสมมากที่สุดมาล้างให้สะอาดทุบให้แหลกละเอียดและแช่น้ำมือขยำขยี้เหมือนซักผ้าเพื่อให้น้ำแป้งออกมาค่ะกรองกากใยทิ้งเก็บแต่น้ำแป้งไว้ทิ้งไว้สักพักแป้งสีขาวจะตกตะกอนเราก็เทน้ำใสๆข้างบนทิ้งทำแบบนี้ไปเรื่อยๆกว่าจะได้แป้งสีขาวบริสุทธิ์ก็นำตะกอนแป้งไปตากแห้งจะได้ผงแป้งวาราบิค่ะและคนญี่ปุ่นโบราณนิยมเอาแป้งวาราบิมาทำกาวแป้งเปียกด้วยคุณสมบัติติดแน่นแข็งแรงทนทานทนแดดทนฝนเขามีแรงยึดเกาะสูงกว่ากาวแป้งเปียกทั่วไปค่ะมีการนำมาใช้ยึดกระดาษเข้ากับโครงไม้ร่มกระดาษญี่ปุ่นไฟญี่ปุ่นและพัดญี่ปุ่นค่ะ
เอา ช่วง เหลือแต่ ค่ะ โดย แป้ง จะ ถ้าเป็น วิธี ขุด นำ ใช้ กรอง ตั้ง เรา จน และ จึงมี เช่น โคม